กราบสวัสดีพี่น้องยามเช้าครับผมวันนี้ก็ออกมาผึ้งเช่นเคยครับ ก็จะหาไว้ครับผม หรือเจอเราก็จะทำเครื่องหมายไว้ครับแล้วก็ค่อยมาตีนะครับผม อากาศดีครับวันนี้ครับผมออกมาสายหน่อยครับผมนี่ก็8 โมงกว่าแล้วครับพี่น้อง ขับรถดูตัวครับพี่น้องเผื่อ เจอตัวบินบ้างครับผมหรือว่า ยามนี้ตัวกินดอกไม้ไม่ค่อยจะมีนะครับพี่น้องเลยต้อง ขับรถดูตัวบินกลับรังนะครับพี่น้องเผื่อเขา ยังกลับรังไม่หมดนะครับพี่น้อง เพราะว่าบ้านผมพอเลยช่วงประมาณ9 โมงไปก็ ผึ้งจะไม่ค่อยกินดอกไม้แล้วครับ ก็จะบินกลับรังหมด เพราะมันร้อนมากครับช่วงนี้ครับผมเลยจากน้ำท่วมมา เดี๋ยวจะไปดูรังที่ มีอยู่รังนึงครับผมเมื่อคืนพี่ต้อยบอกว่าลง ตอมไฟนะครับแล้วก็ยังไม่เจอนะครับเดี๋ยวผมจะไปดูว่าจะเจอไหมครับผม ก็อยู่ในป่ายางครับพี่น้อง ไปครับผม ดูจุดนี้ไหม โอเคครับพี่น้องครับเดินมาเช้านี้จอดรถถึงก็นี่เลยครับผม อยู่โน่นครับผมผึ้งครับผม ผึ้งใหม่นะครับผม เป็นต้นเนียงนะครับพี่น้องต้นเนียง ต้นลูกเนียงครับผมที่เอาไว้นอทำผักนอครับผม รังกำลังจะได้อีกแล้วพี่น้อง มีรังบ้างแล้วครับผมยังงอนครับ เมื่อคืนพี่ต้อย100 เมตรเรา มาส่องกบครับผมในสายห้วยนี้นะครับผมเลยลงมา ตอมไฟพี่ต้อยเราครับผมเลยบอกให้ผมมาดูครับสรุปว่าเจอครับพี่น้อง ต่ำๆครับพี่น้องไม่สูงครับผม แต่ว่า เป็นผึ้งเกาะใหม่หมดเลยครับช่วงนี้แปลกจังครับผม เดี๋ยวขอทำเครื่องหมายก่อนครับพี่น้อง ร้อยแล้วครับพี่น้องทำการปักกำทำเครื่องหมาย อันพี่เสร็จสมบูรณ์ครับผม พร้อมที่จะไปเดินดูรังอื่นกันต่อแล้วครับพี่น้อง <laughs> ช่วงนี้ก็ช่วงกอบกุยกับการหนูกบไอ้ ส่องกบครับพี่น้องเพราะว่า กบจะลงวางไกลครับผมช่วงนี้ รังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับพี่น้องประมาณ ศอกผมน่าจะได้ครับพี่น้อง ไม่เกินแขนนะครับ แต่ก็ยังว่าครับพี่น้องเพราะว่าเขาเพิ่งมาลงเองครับ ต้องรอดูอีกประมาณสัก เดือน2 เดือนนะครับผมว่าเขาจะขยายผึ้งหรือว่าจะ ตอดรังเข้าป่านะครับเพราะว่าช่วงนี้ผึ้งจะไม่ทำรังที่สูงนะครับลมจะแรงมากครับผมบ้านผม จะมาอยู่ริมริมห้วยหรือว่าที่หลบลมนะครับพี่น้อง ที่ลมพัดไม่แรงนะครับ แต่ต้นนี้สวยจริงๆครับผมดูครับผมมันเอ็นไปนิดหน่อยครับผม มันร่มสบายด้วยลมก็ไม่ค่อยจะโดนครับ โอเคครับ เดี๋ยวกลับรถไปดูเรื่อยครับผมเผื่อเจออีกครับ ก็ริมสวนยางอีกครับ มาเจอวันนี้ ด้านหน้ามีกอนเกาเกยเกาะนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะเข้าไปดูครับผม มันบินตัดจากมันเดินเนี่ยกันเดียว โอ้สวัสดีครับพี่น้อง เมื่อกี้ขับรถผ่านมาเจอตัวบินตัดออกมาครับพี่น้องเจออีกหนึ่งรังแล้วครับผมวันนี้ เป็นรังที่สองครับผมนี่ครับ อยู่ในสวนคุณลุงกล้องเราครับพี่น้อง นี่ครับตัวก้าวออกเป็นสายครับดูครับผมนี่ออกมานี่ครับผม โยนี่มาเลย โอ้ยนู่นเลยครับผม ลงหลายวันแล้วครับพี่น้องดำๆอยู่นู่นครับ
ทำนี่นะ
นู่นครับพี่น้องดำๆนู่น รังกำลังสวยเลยครับพี่น้อง
นี่เลย ทำจะเก๊ก มันคือผมจับได้นะ
<laughs> จัดว่าให้จับกัน
มาผมลึง จับ หาเรียบ แต่ว่าทำถือมือเพื่อเราได้ตา มันนก
รังสวยครับพี่น้องครับผมยาวกว่าแขนแล้วครับรังนี้เป็นเม็ดครับผม ก่อนหัวน้ำก็มีนะครับผมตัวก่อนก็กำลังสวยครับ รังที่สองของวันนี้ครับผมเจอ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปดูรังอื่นกันต่อครับผมเผื่อเจออีกครับ ก็ทำการตำเครื่องหมายเรียบร้อยครับพี่น้องปักกำครับผม เดี๋ยวคุณลุงแกจะเป็นคนดูแลเองครับเพราะว่าอยู่ใกล้กับกระท่อมคุณลุงครับผมอยู่ในสวนมะพร้าวน้ำหอมครับพี่น้อง ทางนี้สวยครับพี่น้องมันอยู่ต่ำครับผมติดดินเลยครับผม นี่ครับผมถ้าอยู่ไกลๆบ้านไป เสี่ยงที่จะหายได้ครับผมมีตัวเขาออกเป็นสายครับผมเขาออกกลางจ้องนี้นะครับพี่น้องนี่ครับผม นี่ครับบินออกกลางจ้องนี้เลยครับผม เมื่อกี้ผมขับรถมาก็เห็นแวบๆเหมือนตัวบิน เลยเข้ามาดูใจจริงๆด้วยครับพี่น้อง บนน้ำชี้ได้แล้วครับ เดี๋ยวว่าจะไม่ตีกันครับผม ไม่รีบนะครับผมช่วงนี้หาได้หาก่อนครับผม เราก็ไปตีรอบเดียวนะครับ โอเคครับพี่น้องครับผม สองรังนะครับวันนี้สองรังแล้วเดี๋ยวเราจะไปเรื่อยๆครับผม หากันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ไปครับผม